ครับสวัสดีครับผมมานัส อินเฉลียวครับเป็นเกษตรกรของชาวไร่อ้อยโรงโรงงานสระบุรีจำกัดตั้งแต่สมัยยุคของปู่โรงงานมาเปิดใหม่ๆปีไหนผมก็จำไม่ได้ครับก็ตอนนั้นเป็นเด็กนักเรียนก็ดูปู่ดูพ่อปลูกปลูกอ้อยมาตลอดก็คือรักในการปลูกอ้อยเลยแหละก็ว่าได้เพราะว่ามันหนึ่งปลูกครั้งหนึ่งมันก็อยู่ได้หลายปีแล้วก็ทำตามต้นตระกูลมา <laughs> พื้นที่ของถ้ารวมทั้งหมดในบ้านก็ประมาณพันพันไร่ครับแบ่งกันทำก็ตอนนี้ของผมมีอยู่แปดร้อยกว่าไร่ครับจะมีอย่างนี้ครับก็คือปลูกอ้อยของผมเนี่ยก็จะแบ่งเนื้อที่ออกมาประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สมมุติร้อยไร่ก็แบ่งออกมา ยี่สิบ ไร่เพื่อที่จะมาปลูกเป็นพืชหมุนเวียนอาจจะเป็นข้าวโพดหรือมันเงี้ยครับพอเก็บเกี่ยวเสร็จแล้วก็ปลายปีเนี่ยผมจะปลูกอ้อยครับในพื้นที่ที่แยกออกมาประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สมัยก่อนก็คือปลูกตามพ่อแม่พาทำก็ใช้คนแรงงานแต่ช่วงหลังมาเนี่ยผมใช้เครื่องมือการปลูกข้ามแล้งครับจะมีวิธีการพอหมดฝนปุ๊บก็เตรียมสามารถเตรียมดินปลูกได้เลยก็ประมาณพอฝนหลังจากฝนตกแล้วใช่ไหมครับก็หมดฤดูกาลฝนก็เริ่มปลูกอ้อยเลยปลูกอ้อยข้ามแล้งก็เนื้อที่ที่ที่ต้องปลูกเนี่ยคือมาจากการที่ว่าเราพักดินปลูกข้าวโพดหรือปลูกมันพอเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเราก็เตรียมดินสามารถลงลงอ้อยปลูกได้เลยการทำเนี่ยก็คือใช้เครื่องมือเครื่องจักรทั้งหมดนะครับเครื่องมือตัวอื่นก็อาจจะทำได้แต่ว่าความละเอียดของดินจะไม่เพียงพอทีนี้มันก็จะข้ามแล้งไม่ได้ ส่วนอ้อยตอเนี่ยก็คือพอตัดเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเราก็จะไว้ใบใช้ใบคุมความชื้นในในดินแล้วก็คุมวัชพืชส่วนหนึ่งแล้วก็มันจะลดต้นทุนเรื่องใช้สารเคมีคือถ้าสมมุติว่าเข้าระบบเนี่ยอ้อยที่เราปลูกใหม่เนี่ยจะปลูกช่วงก่อนก่อนฤดูการเปิดหีบถ้าถ้ามันเข้าระบบแล้วนะครับแล้วก็หลังจากที่เปิดหีบเสร็จพอตัดเสร็จปุ๊บเราจะเป็นการบำรุงตอการบำรุงตอเบื้องต้นนะครับคือของผมเนี่ยพอตัดใช้รถตัดครับตัดเสร็จเรียบร้อยปุ๊บผมก็ใช้ผานคุกใบมันจะมีผานคุกใบผานสับใบเนี่ยครับคุกเพื่อที่จะเอาดินมามามาโปะที่ใบรอย่อยสลายประมาณคือให้มันใบมันผุประมาณสักเดือนหนึ่งก็มาสับรอบหนึ่งพอสับเสร็จผมก็จะใช้เครื่องมือฝังปุ๋ยก็จะมีใช้ทั้งเคมีทั้งชีวภาพปุ๋ยอินทรีย์เริ่มแรกเลยก็จะฝังเคมีก่อนเลยขั้นแรกใช้ปุ๋ยสิบหก ยี่สิบ ศูนย์นี่แหละครับฝังข้างกอเสร็จเรียบร้อยปุ๊บผมก็จะวางระบบสายน้ำหยดวางเสร็จเรียบร้อยปุ๊บผมก็จะใช้ปุ๋ยหมักที่เป็นปุ๋ยน้ำอะครับหยดไปกับสายน้ำหยดครับ ครับที่เข้าร่วมโครงการของ เกสมาร์ทฟาร์มเนี่ยครับก็คือโดยปกติผมก็ไว้ไว้ตอเนี่ยคืออย่างที่บ้านก็คือไว้ตอหลายปีอยู่แล้ว อย่างน้อยก็ สี่ถึงห้า ปี สมัยก่อนไว้ถึง เจ็ดแปด ปี เพราะว่าฝนดีแล้วก็เครื่องจักรหนักไม่ได้ลง แต่ช่วงหลังๆมาเนี่ยก็คือพอเราได้ใช้รถตัดเนี่ยที่ไว้ตอไม่ได้ทนเนี่ยก็คือตั้งสมัยก่อนเราไม่มีเครื่องมือหนักเปอร์ที่ว่าเราจะเราจะลงเนี่ยมันไม่สามารถที่จะทำให้ดินฟูร่วนซุยหรือฟูได้ก็คือพอตอนนี้มันมีแล้วเนี่ยก็สามารถที่จะไว้ต่อได้อีกนานหลายปีครับก็เลยเข้าร่วมโครงการนี้ก็คือมันเป็นผลประโยชน์ของตัวเราเองด้วยครับที่เวลาเราไว้ต่อได้หลายปีเนี่ยมันจะช่วยลดต้นทุนเรื่องการปลูกได้ ที่ได้รับรางวัลนี่ก็ภาคภูมิใจครับที่ทางโรงงานให้รางวัล